ครับผมแมงทับภู Channel นะฮะ ตอนนี้ก็เป่ารอบสองนะฮะ หลังจากงอนทุกคนนะครับ
คิดว่ามันเป็นสังขยาเนาะ
เออ
เอาจงเบาหวานขึ้น
อ่าร้องเพลงกันหน่อยแล้ว
Happy birthday to you
หลานก็ได้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่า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 ไม่เป่าก็เอามืออุ้ยพี่แดงไม่มาสะพายนะ
ป้าชอ
เ
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟ
อยู่ที่พี่แดง
เปิดไฟนะฮะ
โอเคอยู่ที่พี่แดงนะตอน
ไม่รู้นะ
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
แล้วแต่
มีอะไรสะพายเนาะ
โชคพี่ซอแล้วกัน
เออ
สวัสดีรับเงิน
เออแล้วแต่โชคพี่ซอ
ในมือผม
ไม่มีอะไรจะให้แล้วครับ
มันมีอยู่สองอย่างด้วยกัน
เอออ้าวในมือ
ให้ปลาซอเลือกข้างหนึ่ง
อ่า
ข้างไหนก็ได้
อืม
แล้วแต่ดวงของปลาซอ
ไม่มีใครรู้
ปาซอ
ไม่
ใช้ตัวช่วยไหม ใช้ตัวช่วยไหม
ไม่ต้อง
แต่ว่ามันแต่ว่ามันได้ทุกอันใช่ไหม
ได้ทุกอัน
อ่า
แต่มูลค่าไม่เท่ากัน
คุณค่า
มูลค่าไม่เท่ากัน
มูลค่าไม่เท่ากัน
มาแล้วเล่นของด้วยอะ
มูลค่าไม่เท่ากัน
ถ้ามีบุญวาสนาก็ขอให้ได้อันใหญ่ๆนะ
อ่า
ปรารถนาอันใหญ่
ไม่รู้ซ้ายหรือขวา
อันนี้แน่ใจนะ
เอาเลย
ซ้าย
เออ
ขวาซ้ายซ้ายขวา
เชียร์
เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
เอาไหน
อ่า
ไว้กำไว้
กำไว้นะกำ
แล้วเดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยทางซ้าย
อืม
ที่ให้ดูหน่อย
เปิดทางซ้ายก่อนเปิดซ้าย
ยี่สิบบาท
เอา
ทางซ้าย
ข้างซ้ายนะ
อะไรพันเหรอ
ซ้ายแบงค์พันพัน
โอ้
เงินเดนมาร์กพันโคนพันโคนเท่ากับสี่ร้อยสี่
ห้าร้อยคน
เออ
ห้าร้อยคน
เท่าไหร่
พันหนึ่งสี่พันสี่พันเจ็ดสี่พันแปดพัน
และและอันนั้นล่ะ
พันหนึ่งอะสี่พันเจ็ด
สี่พันกว่า
สี่พันกว่า
อันนั้นก็ครึ่งสองพันกว่า
สองพันกว่า
สองพันกว่า
ถ้าจับถ้าจับอันนี้ได้พันสี่พัน
แรกก็ให้
ๆเดี๋ยวนะ
ให้เลือกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ช่วยไม่ได้นะ
บอกแล้ว
ป้าซอ
แล้ว
ป้าซอเจ้าคุณน่ะดึงมือเจ้ามาข้างนี้
อืม
ไม่ได้
ผมบอกป้าซอแล้วขวาขวา
แต่ก็ได้สองพันกว่า
ขวาลายซ้ายดี
เออซ้ายดี
มาแลกธนาคารเลย
เท่ากับสองพันแรกได้ หรือจะเก็บไว้ขวัญถุง
ไม่เป็นไรค่ะได้ไหมแม่
สองพันกว่า อันนี้ห้าพัน
ไม่ได้ค่ะ
พี่กิ๊กก็ให้ไปเลย
ผมบอกให้แล้วนะ
เปลี่ยนได้ไหม
ผมบอกป้าซอแล้วใช่ไหมบอกเปลี่ยนได้นะ
ให้ไปเลย
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนได้ไหมคะ
จากสองเป็นสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าซอก็อธิษฐานว่าถ้าผู้ข่าวมีวาสนาเจ้าอธิษฐานแล้ว
ก็บอกว่า ได้แล้วแหละ
เจ้าอธิษฐานแล้วเปลี่ยนไม่ได้
นี่แอบไปสองพันนะ
ขนาดร้านเจ้าดึงมือไปใส่เจ้ายังบ่เอางง
ดึงมือไปเอา
เออ
โอ้ย
ปลาสม
คือว่ามันเป็นดวงวาสนาไผมันนะคะ
เออ
จะโทษใครบ่ได้ค่ะ
ร้านมาขอได้ไหม
สองพันกว่าสองพันกว่า มีสี่พันกว่า
ห้าร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้
ป้าโซเนาะ
ปลาโซนะครับเนาะก็
ความเจริญค่ะ
ใช่นะครับนะฮะอ่าดู
จ้าขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าให้โอกาส เดี๋ยวป้าตอเปิดวงเลยนะตรงนี้นะ
เออ
เออ
พันหนึ่งก็สี่พันเจ็ดสี่พันแปด
นี่มันวะ
สี่พันเจ็ดสี่พันแปดถ้าพัน
สี่พันเจ็ดสี่พันแปดแล้ว
พัน
อันนี้ละเนาะดวงของคนวาสนามันมันไม่เหมือนกันเนาะ
นะเนาะไม่ว่ากันนะเออ
เป็นไงบันนี้สบายใจหรือยัง
สบายใจแล้วค่ะ
สบายหายงอนแล้ว
ไปแลกแบงค์ได้สองพันกว่า
ร้อยบาท
นี่นะฮะทุกคนก็มาให้กำลังใจป้าซอนะฮะ มาวันเกิด
ตรงที่ร้านเนาะเซอร์ไพรส์หนักมาก
เออร้องไห้กี่ครั้ง
ร้องไห้ฮือเลยอ่ะร้องแบบร้องเลยแบบไอ้แพมร้องตามเลยอะ
นะ
คนเข้าไปดูเป็นแสนคลิปนั้น
อืม
หนูไม่ได้เลยคลิปนั้น
เอาแพมก็อยู่บ่แพมได้ถ่าย
แพมก็ได้
นี่นะครับเนาะใช่นะครับ
โอ้ยมีแต่ช่องใหญ่และยัดให้ ถึงเด็ดหรือไม่เด็ดถ้าช่องใหญ่เข้ามา เราตายอ้วกเลย
ขอของเงินหน่อย
ผมก็ไม่ใช่ช่องแห่ช่องเล็กอยู่นะ
เล็กอะไรส้ม
เป็นแสนทีเป็นแสนหรือเปล่า
อืมแสน sub แล้วอะ
แสน sub แล้วตุ้มตามแสน sub แล้วนะ
ช่องเล็ก
ช่องเล็กอีก
ช่องช่างตั้มมาเล็กสุด
ผมนี่เล็กกับเพื่อน
นี่ไงพันแปดร้อยกว่า
อยู่ตั้งนานฮะ
ก็เดือนหนึ่งก็จะมีจะคลิป
อืม
ยังดียังดีนะแปดร้อยกว่า ผมร้อยร้อยยี่สิบสามนี่เอง
ดีได้แปดร้อยกว่าแปดร้อยสามสิบมั้ง
เห็นไหมแกขนาด
แล้วเป็นไงนะอัน
อ้าวเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนใจแล้วป้าซอดีใจแล้วเปลี่ยนแล้ว เออจะเจอไหม
รีบเลยรีบเลย
รีบเลย รีบเลย
หายแล้วหาย
หายแล้ว
ถ้าไม่ให้
เจ้าคุณอยู่ไหนอ่ะ
จะไม่ขึ้น
อ้าว
เปลี่ยนแล้ว
หนึ่ง
สอง
สองเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เสร็จนะเปลี่ยนมาอ่ะ
อ่ะ โอ้
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้
มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
แบงค์พันอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
พันโคน
พันโคน
ขอบคุณค่ะ
เงินเงินอ่าสวีเดนเดนมาร์กนะ
เดนมาร์กพันหนึ่งก็
เดนมาร์ก
ประมาณสี่พันเจ็ดสี่พันแปด
แลกในสาอ่าธนาคาร
ถ้าเกิด
ได้นะ
ถ้าเกิดไปไปแลกต้องเสียไอ้ภาษีนั่นค่า
เสียภาษีด้วยแรงสุดแล้ว
เขาตาม rate เขาค่ะ
ตาม rate นะ
เอามาชิมดิเค้กนะ เจ้าคุณเอาเอาเค้กมาให้ยายชิม
อ่าจะเอาเค้กชิมนะครับ ป้าจำลองจะชิมเค้กนะฮะ
ป้าซอจะน้อยใจ
เออเดี๋ยวป้าซอจะหน่อยนะ
เอาถ่านถ่านถ่านใส่ปลา
อย่าง
เชอรี่น่ะปิว
ถูกแล้วเหรอ
เชอรี่น่ะ
แต่ว่าเอาเอาเนี่ยออก
ปิว
เดี๋ยวไปให้หมาก่อน
ใช้ช้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมาก่อนให้หมาก่อน
อืม
ถ้วยอยู่นะปลาซอปลาซอถ้วยอยู่นู่นนะ
ได้ปัสบุกไว้จะให้มากิน
ไว้เป็นทุนถ้าไปแลกก็ไปแลกไม่แลกก็เก็บไว้เมื่อไหร่แลกก็ได้
ถุงขยะเจ้าคุณ
เอาไปแบงก์อะแลก
ได้ยางตัวใหม่ไง
นี่นะฮะตรงนี้ก็ Happy birthday to you
ไปตรงไหนมาเองอ่ะ
นี่นะ
ไม่ใช่
ยังไม่สุกเลย
เรียกว่าเงิน
สุกแล้วเหรอทางโคนอ่ะจับจับจับให้
นี่นะฮะ FC เนาะก็ขอให้ป้าซอมีผัว 18 เร็วๆนะครับผม
ไม่เอาดอกอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้ต่อยตาลูกเขียวอีกปั้นอีกข้างหนึ่งดีไหมเนี่ย
นี่ป้าซอนี่อารมณ์ดีแล้วนะนะเนี่ย
ถุงขยะ
นี่นะฮะ
แดงขอถุงขยะหน่อย
อ่าฮะอันนี้นะครับเนาะก็ทุกคนมาร่วมอ่าฉลองวันเกิดนะครับ งานป้าซอวันเกิดป้าซอนะครับเนาะก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับรวยๆยิ่งขึ้นนะฮะเนาะอายุยืนนานนะครับเนาะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแมงทับภู Channel ครับ ขอบคุณมากครับผม